สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับและในวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโหมด1ปะทะ1นะครับซึ่งในคลิปเนี้ยผมว่าผมจะลองทำ Challenge ดูนะ Challenge ด้วยการที่ผมเนี่ยจะไม่สร้าง unit ที่โจมตีได้ออกไปบุกฐานศัตรูนะครับ ก็พูดง่ายๆคือจะชนะได้โดยการเอ้าผมต่อบ้านผิดที่ <laughs> มันจะคุยโม้ โดยการที่ผมจะไม่สร้างแบบ unit ที่โจมตีเนี่ยออกไปบุกบ้านศัตรูนะครับคือแค่เปิดคลิปมาก็แบบบ้านแตกแล้วอะ เนี่ยผมจะทำการสร้างพวกรถแร่พวก engineer อะไรพวกนี้ได้อยู่นะแต่ว่าพวก unit อย่างอื่นเนี่ยจะสร้างไม่ได้นะครับที่มันโจมตีได้อะ ซึ่งตอนนี้ผมก็โมมาเยอะโมจนสร้างบ้านผิดทางที่จริงผมต้องสร้างตรงนี้ดิโอ้โห ได้ยินเสียงเจ้าตัว GI ด้วยนะ โอ้โหเอา GI มาตั้งบนนี้เลยเหรอ คือรอบนี้ที่ผมตั้งใจเล่นนี้นะเพราะว่าผมได้เป็น ฝั่งฝรั่งเศสนะครับซึ่งมันก็ พอคุยกันได้นะพอไปวัดไปวาได้อยู่ แต่ตอนนี้มันจะลำบากตรงที่ผมมองไม่เห็นบ้านฝ่ายตรงข้ามนี่สิ โดนรถถังแบบบุกรัวๆนี่ผมก็แพ้แล้วเนี่ย โอเคเพื่อนเปิดตรงนี้ก่อน นั่นแหละ ผมโดนแบบเร็วๆแน่รอบนี้ เราสร้างกำแพงไหม ผมว่าผมจะเอา engineer มาเปิด map อะ ตอนนี้รู้สึกตัวเองอนาถมาก ต้องเอา engineer มาเปิด map เนี่ย ต่อบ้านต่อบ้าน หลักสูตรต่อบ้าน101
Engineering. I won't be late. Yes, sir. Moving. Moving. I won't be late. Yes, sir.
โอเค ต้องสร้างอะไรต่อดี สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มสักโรง
Yes, sir. I won't be late. I won't be late. I won't be late.
ปัญหาคือ เขาซ่อมสะพานนะ
Building.
เขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าแต่คือผมไม่มีฐานป้องกันบนฟ้าเลยนี่สิ
Structure sold.
เฮ้ยเขาจะเอาปืนใหญ่มาสร้างบ้านเรา
Construction complete. Unit ready. Building.
เขาจะเอาปืนใหญ่มาสร้างแถวบ้านเรา ผมเอามาแค่ดูนะผมจะไม่ยิงนะทหารคนนี้ผมจะไม่ยิงนะ ผมเอามานี่แล้วกันเขาเรียกว่าเอามาขัดขวางไม่ให้เขาสร้างบ้าน เนี่ยไม่ยิงไม่ยิง ถึงปะเนี่ยไม่ถึง โห โหเขาต่อบ้านดีอะเนี่ย
Construction complete. Construction complete. Our base is under attack.
เฮ้ยฐานผมไม่ถึงอ่ะ เอ้าผมผิด โอ้ฐานผมไม่ถึงเหรอเอ้าถึงนี่นะ มันก็ถึงนะแต่ว่า ขึ้นไม่ได้แฮะ มา เพื่อนจะเล่นศึกปืนใหญ่แกนแคนนอนสถานฟ้าอย่างนั้นเหรอ นี่แน่ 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 เฮ้ยยิงยิงดิ เออนั่นแหละ ถึงไหมเนี่ย <laughs> เออถึง
Construction complete.
เออถึง
Our base is under attack. Construction complete. Ore miner under attack. Building.
เออ ถึงครับถึง
Our base is under attack. Building.
ผมไม่รู้ผมเล่นอะไรอยู่ตอนเนี้ย <laughs> มันคิด challenge อะไรแปลกๆตอนนี้
Construction complete.
ต่อตรงนี้ ได้อยู่ ผมมีป้อมสอยตรงนี้อยู่นะปลอดภัยใช้ได้ เดี๋ยวผมต้องสร้างป้อมสอยข้างหลังนี่ <laughs> เป็นแบบที่แปลกจริงๆครับแปลกแบบแปลกมากอะ ต้องเอา engineer ไปเขาเรียกว่าไงนะ ผมอาจจะโดนบุกทางเรือหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับโดนบุกทางเรือ บ้าเอ้ย ผมไม่อยากขายปืนใหญ่ตรงนี้ทิ้งเลยอะ แต่มันจำเป็นต้องขายครับ ไม่งั้นเราสร้างบ้านไม่ได้ ผมได้ยินเสียงคนบินเต็มไปหมดเลย
Construction complete.
Building.
ทำไม่ดีเนี่ย
Construction complete. Building. Unit ready.
Engineer คุงไปเปิด map หน่อยสิ
Construction complete. Building. On hold. Cancel.
หนึ่งคันน่าจะไม่พอนะน่าจะต้องใช้เล่นสัก2คันหรือเปล่า
Construction complete.
โอ้โหเสียงแต่ผมรู้ว่าเสียงคนบินคือแบบเยอะมาก
Our base is under attack.
โอ้โห
Repairing.
นี่ไง
Repairing.
แย่แล้วแย่แล้ว
Cancel.
ทำไมไม่ซ่อมแล้ว กดซ่อมไปแล้วนะ
Ore miner under attack.
แตกแน่แตกแน่
Building.
อุ้ยเกือบไปครับ
Construction complete. Unit lost. New construction options. Building.
โหนี่รถถังกับเขาแล้วเนี่ย ต้องสร้างเลเซอร์เพิ่มแล้วเนี่ย
On hold. Cancel. Building.
เฮ้ยคือแบบเขาจะไม่ยอมอันนี้เลยเหรอเนี่ยสร้างแต่คนบิน
Construction complete.
เป็นผมผมเอารถถังวิ่งใส่หน้าก็จบแล้วเนี่ย
Construction complete. New construction options. Building.
สร้างรถแม่อีกสักคันครับ
New rally point established.
จะเล่นสะดวกหน่อย เป็นผมเอาจริงนะเป็นผมเนี่ยคือผมเอาไอตัว รถถังเนี่ยวิ่งฝ่าก็ตายแล้วนะ
Structure sold. Construction complete.
ทำไมมันสร้างไม่ได้เนี่ย
Building.
คือเขาสร้างแต่คนบินอย่างเดียวเลยอะ
Our base is under attack. Repairing. Ore miner under attack.
เห็นไหม คือเขาสร้างรถถังยัดหน้าผมผมก็แพ้ไปแล้ว
Our base is under attack. Repairing. Building. Unit lost. Repairing. Our base is
เพื่อน
attack. Repairing. Our base is under attack. Unit lost. Low power. Structure sold.
Our base is under attack. Unit lost. Building. Low power. Structure sold. Our base is under attack.
เอ้ยขายมั่วแล้ว
Our base is under attack. Unit lost.
<laughs> GG เพื่อน
Construction complete. Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Our base is under attack. Ore miner under attack. New construction options.
ผมไม่เหลืออะไรแล้วผมไม่เหลืออะไรแล้ว
Ore miner under attack. Unit lost.
ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
Our base is under attack.
ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
Repairing. Building.
ผมไม่เหลืออะไร แล้ว
Our base is under attack.
ผมไม่เหลืออะไรแล้วไม่
Repairing.
ผมไม่เหลืออะไรแล้วเอ้ยเป็นอย่ายิงรถถังดิ
Building. Construction complete.
โอ้โห
Our base is under attack.
ยังเหลือได้ยังไงเนี่ยแล้วรถแร่ผมนี่มันมาทำอะไรเนี่ยดูดแร่สู้เลยนี่
Construction complete. New construction options.
ดูดแร่ขู่ครับดูดแร่ขู่
Building. Building. Ore miner under attack.
เออนั่นแหละเพื่อน
Insufficient funds.
ผมว่าเขาก็น่าจะหมดเงินไปเยอะเหมือนกันนะ
Ore miner under attack.
ตะเกียน่าจะเป็นกองทัพเขาทั้งหมดเลยที่เขาบุกมา แต่ผมก็เสียหายหลายแสนนะครับ เกมนี้ พอแบบ เล่นแบบไม่มี unit นี่คือเล่นยากจริง
Ore miner.
ที่ผมเล่นอะไรของผมอยู่เนี่ย
Construction complete. New construction options. Construction complete.
โอเคพยายามสร้างใหม่แล้วกัน
Repairing. Our base is under attack.
คือ
Ore miner.
ที่ผมแปลกใจคืออะไรรู้ไหมคือทำไมผมยังยื้อได้อยู่เนี่ย โคตรแปลกใจเลย โอเคครับผมส่งรถแร่ผมไปป่วนด้วยการไปดูดแร่ของเขาแล้วกัน เออ เนี่ยแก้
Construction
วิธีแก้
Ore miner under attack. Building. Ore miner under attack.
แล้วทำไมคนนี้ของเขาถึงตายได้เนี่ย ไม่เข้าใจเลย
On hold. Cancel.
เอ
Building.
ออย่าเข้ามานะ นี่มันระยะมีด นะ
Construction complete. Building.
you know ระยะมีดอะ
Building.
<laughs> มีดติดปืนครับมีดติดปืน โอ้โหคือแบบ <laughs> เป็นเกมที่ลุ้นดีนะลุ้นแบบแปลกๆดีครับ ผมว่าผมลองสร้างเลเซอร์ไหมสร้างเลเซอร์แล้วมาดักแถวๆเนี้ยแคมป์เลย ใครมันจะบินผ่านวิ่งผ่านอะไรก็ต้องโดนแบบ กระชึ่งกระชึ่งมั่ง เออ จะได้ไม่กล้ามาขุดแร่แถวนี้
Construction complete. Building.
ซิลเลดี้
Ore miner under attack.
โอเควิ่งไปเลย รถถังเขาน่าจะยิงรถเราไม่ทันไม่ใช่อย่างนั้น
Unit lost.
เขาเอาอะไรเขาจะเอาซิลวิ่งมาตรงๆหรอมันเป็นไปไม่ได้
Ore miner under attack.
คือการจะเอาซิลวิ่งแบบเข้ามาตรงๆนี่คือมันฆ่าผมไม่ได้อะโอเค รถแรกผมเปิดแมป <laughs> ซิลมาตรงนี้แน่ๆครับกับด้านหลังนะถ้าผมไม่มีตังค์ซื้อพินบ็อกอีกผมก็คงแพ้อะ
On hold. Cancel. Construction complete. Ore miner under attack.
โอ้ย เฮ้ยเขาเริ่มเล่นแง่เขาเริ่มเล่นแง่
Building.
เปิดให้ได้มากที่สุดนะเพื่อน ตรงนี้มีรถถังคันเดียว
Ore miner under attack.
โอเคครับเปิดแมปเขาก็ไม่มีเลยนะบ้านเขาเนี่ย
Ore miner under attack.
โอเค โอ้โหเขามาไว้ตรงนี้หมดละ งั้นผมว่าต้องเอารถถังรถแรกคันนี้พีชีพ
Construction complete. Building.
แล้วเพื่อนไปอุดทำไมตรงนั้นเนี่ย กลายเป็นแมปที่สนุกแบบแปลกๆเฉยเลย โอเคครับเราเปิดแมปได้เสร็จสิ้นแล้ว เออ ทำอะไรอะเรา มาทำอะไรแถวเนี้ย โอ้โหคือตะเกียผมนึกว่าผมแพ้ไปแล้วนะไอตอนที่โดนรถถังบุกแบบเร็วๆอะแต่ตอนนี้ก็น่าจะแพ้อีกรอบนึงละ ต้องพินบล็อกครับไม่งั้นเอาไม่อยู่
Construction complete.
เออ ต้องพินบล็อกบวกเลเซอร์อะไม่งั้นเอาไม่อยู่
Construction complete.
รถถังแม่ที่ผมสร้างดันพังไว้แล้วด้วยดิ
On hold.
เดี๋ยวผมสร้างฐานสอยไว้ตรงนี้สักอันหนึ่ง ไม่งั้น ยิงไปเลยเพื่อน ไอคนจิ้วๆมันยิงกี่ปีก็ไม่พังหรอก เออ ทันปะ โอ้โห เขาเห็น เงินเขาก็หมดแล้วนะ
Construction complete.
ต้องพินบล็อกอย่างเดียวครับ พินบล็อกอุดตรงแถวนี้เอาไว้
Building. On hold. Cancel.
กลายเป็นเกม <laughs> กลายเป็นเกมยาวเฉยเลย แป๊บนึงนะ ผมต้องทำไงดีเนี่ย คือปัญหาของรถถังคือเราเร็วสู้รถถังไม่ได้อะ คือทำยังไงเราก็ไม่มีทางเร็วสู้รถถังได้ครับ
Building.
เขาก็ไม่กล้าบุกนะ เพราะเขาก็รู้ดีครับว่าอาจจะโดนละลายทิ้งได้ แต่ที่จริงผมคิดว่าวิ่งฝ่ามาตรงๆมาแนวหลังได้ก็ชนะแล้วนะ ไม่ได้ มันไม่ได้อ่ะ อุ้ย สิวอุดตัน
Construction complete. Building.
เออ
Our base is under attack.
ต้องยิงรถถังก่อน ต้องยิงรถถังก่อน
Unit lost. Our base is under attack. Structure sold. Ore miner under attack.
โอ้ย ผมขายฐานแร่ทำไม แย่แล้ว ผมแพ้แล้ว ผมแพ้แล้ว ผมล้มละลาย ไม่
Our base is under attack. Unit lost.
จีเพื่อน ผมไปขายฐานไฟ
Ore miner under attack.
ไม่ ผมไปขายฐานไฟทำไมเนี่ย
Structure sold. Unit lost. Ore miner under attack.
<laughs>
Ore miner under attack.
คือผมไปขายฐานไฟทำไมเนี่ย โอ้
Ore miner under attack.
Our base is under attack. Unit promoted.
เฮ้ย ได้อยู่นะ
Our base is under attack.
เฮ้ยคุณดูขนาดรถถัง 3 บ้างยังสู้พินบล็อกไม่ได้อะโคตรเก่งเลย
Lost.
ไป
Battle control terminated.